วันนี้พามาแกะกล่องยากันค่ะ นี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะลังนี้มาดูกันค่ะว่าจะเป็นอะไรนะคะมา อันนี้จากหัวเสือลูกโลกนะคะ มาดูกันค่ะ อ่ะด้านในก็คือโกนดานจีนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นสารไดโนทีฟูแรนค่ะ ใช้รองก้นหลุมหรือว่าโรยรอบโคนต้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สารตัวนี้นะคะออกฤทธิ์แบบดูดซึมค่ะ เมื่อเราโรยรอบโคนต้นรองก้นหลุมและรดน้ำตามเนี่ยนะคะ ตัวสารเนี่ยจะละลายลงไปในดินค่ะ รากพืชนะคะ จะดูดซึมขึ้นมา แล้วตัวสารเนี่ยจะไปตามท่อน้ำของพืชเลยค่ะ ไปสู่ลำต้นไปสู่ใบไปสู่ยอดเลยนะคะ แล้วก็ครอบคลุมแมลงได้หลากหลายมากค่ะ ทั้งแมลงใต้ดินและก็บนดินเลยค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าป้องกันแล้วก็กำจัดอะไรได้บ้างค่ะ ก็พวกแมลงใต้ดินนะคะ ตัวนี้เขาสามารถป้องกันแล้วก็กำจัดได้ทั้งหมดเลยค่ะ แมลงปีกแข็งนะคะ หรือว่าพวกมดปลวกด้วงดินเสี้ยนดิน พวกแมลงที่มันเข้าทำลายระบบรากอะค่ะ รากอ่อนรากฝอย ตัวนี้ป้องกันแล้วก็กำจัดตายเรียบแน่นอนค่ะ ส่วนพวกแมลงบนดินนะคะ เขาสามารถป้องกันแล้วก็กำจัดนะคะ ตัวนี้เนี่ยออกฤทธิ์ควบคุมยาวนาน 30-45 วันเลยค่ะ พวกเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อนนะคะ แมลงหวี่ขาวหรือว่าพวกหนอนแมลงวันทองด้วงเต่าแตงเนี่ยกำจัดได้ทั้งหมดเลยค่ะ ยังไงก็ลองดูนะคะ ใช้งานได้ทั้งโรยรองก้นหลุม หรือว่าโรยรอบโคนต้นก็ได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ